เปิดหน้าเก่านี่นะครับ กรีดอีกจักนิด เปิดหน้าไม่ค่อยอยากไล่ไปเลยครับ กรีดที่สองนี่ครับ สวัสดีครับ เปิดหน้ายางครับวันนี้ ได้เลิกได้ยามนะครับ เลิกยามกับบ่มีมือหรอกครับมือได้ว่างก็มาเปิดครับ เสาะหล่องออกซะก่อนครับ ความเปลือก มันเกิดขึ้นใหม่ เปิดหน้าเก้านี่แล้วครับ กรีดอีกจักนิด โอ้มันไหลเลยเมื่อกี้ เนี่ย
เอาสองโลด
อืม ยับลวดแต่งโปะแต่งลวดปรับลวดใหม่ครับ กรีดหล่องซะก่อน ใส่แล้วก็ปู เปิดหน้าไหมมันบ่ค่อยอยากไล่ปานใดหรอกครับ กรีดจักสองมีดเลยครับ มาทีที่ละ ดีใจ เปิดหน้านี่สิสิสิเปิดกลางเว้นนะครับ เพราะว่า ยางบ่ทันออกดอกกรีดใหม่ๆ บางทีครับยังเห็นเปลือกเขียวๆอยู่ เอาอีกจักนิด ลิ้นเสียไปเสีย ชาวสวนยางเริ่มเปิดแล้วครับมัน กรีดยางเพราะว่าฝน ตกเริ่มเร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ สามนาทีแล้วบ่ นะครับ คลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้แหละครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ